โจโรม พาวเวลขึ้นพูดเมื่อวานนะครับทำตลาดดิ่งเหวเลยนะครับหลังจากที่มีนโยบายนะที่จะปรับขึ้นดอกต่อเนื่องนะครับไปจนถึง 4.6% เลยนะครับในปีหน้าในฝั่งของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับน้องๆเป็นไงกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย OKX นะครับ OKX เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับ 2 โลกเลยนะครับแล้วก็มี volume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับ 1 ของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง NFT นะครับหรือว่า OKX Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ การลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนกันนะครับและในคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการลงทุนนะครับแต่เป็นการดูกราฟนะเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนสามารถนำไปต่อยอดกันต่อได้ครับ ในตัวตลาดตอนนี้นะครับผมจากที่เมื่อคืนนะทางเฟดนะครับได้มีการพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะมีการปรับขึ้นนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยดิ่งเหวลงมาเลยนะครับตัวดาวโจนส์เนี่ย drop ลงไป 500 จุดนะครับในฝั่ง NASDAQ เนี่ยลบไป 1.8% นะครับในฝั่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมานิดนึงนะในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเราจะมา zoom in กันให้ดูนะว่าในฝั่งเทคนิคเนี่ยคริปโตเคอเรนซีแต่ละตัวเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากในฝั่งของ Bitcoin ก่อนนะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นเหรียญ main หลักนะถ้าเกิดเราทำการเทรดหรือลงทุนเนี่ยเราจะต้องดูเหรียญหลักๆนะครับเป็นตัวแรกก่อนอย่างเช่น Bitcoin Ethereum เนาะก็เหมือนเราลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราอาจจะต้องดูปตท.ก่อนนะครับในฝั่ง Bitcoin ตอนนี้ drop ลงมาแตะนะครับเมื่อวานนะครับที่ประมาณ 18,200 นิดๆนะครับคราวนี้ถ้าดูจากตัวกราฟเนี่ยมันจะมีลักษณะของสัญญาณ divergence ให้เราเห็นละนะครับจากการทำ new low ของเมื่อวานเนาะ ถ้าดูจากตัวก้านเทียนนะครับก้านเทียนนะครับนะ มีการทำ new low เกิดขึ้นใช่ไหมครับตัวราคาปิดแต่ถ้าเกิดเรามา zoom out ออกมาแล้วก็ดูในฝั่ง RSI นะครับ RSI เนี่ยจะมีลักษณะของการยกตัวRSI ขึ้นอยู่นะครับนั่นหมายความว่าจะเกิดเป็นสัญญาณ divergence นะครับอันนี้คือ1สัญญาณนะที่บ่งบอกว่าน่าจะกลับตัวได้นะครับแต่ก็ไม่ได้จะแปลว่ากลับตัว 100% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอดูในภาพย่อยๆอีกนะว่ามันจะกลับตัวจริงหรือเปล่านะครับถ้า zoom in เข้าไปดูนะครับ zoom in เข้าไปดูนิดนึงว่าตอนนี้ในภาพ5นาที15นาทีเป็นยังไงกันบ้าง15นาทีเนี่ยมีสัญญาณการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับดีดตัวกลับขึ้นมาละนะครับแล้วก็มีการขึ้นมายืนนะแถวตัวแนวต้านตรงนี้ได้ละนะครับตัวแนวต้านที่ อยู่แถวประมาณ 18,500 นะครับเบรกขึ้นมาละนะครับในภาพชั่วโมงเป็นไงบ้างในภาพชั่วโมงเราลองดูซิว่าเป็นยังไงในภาพชั่วโมงเนี่ยเป็นลักษณะของ downtrend อยู่นะครับเพราะว่าจะมีตัวแนวต้านเนี่ยถัดไปอยู่แถวประมาณ 18,700 นะครับที่แตะขึ้นมาเนี่ยแล้วก็โดนเทลงมาอยู่นะครับณตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูกันว่าเฮ้ยแถวนี้จะขึ้นมายืนได้ไหมนะครับทางนี้เนี่ยถ้าดูในลักษณะของภาพไกลๆนะของฝั่งของ Bitcoin นะครับก็ยังอยู่ในขาที่น่าจะเป็นลักษณะการลงนะ Impulse ขาลงอยู่นะใน curve ที่เป็น curve 3เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวลงนะครับมันจะค่อนข้างชันนิดนึงนะครับเพราะว่าแนวต้านตรงนี้ ที่เป็นหัวหนึ่งนะครับในตัว Impulse ใหญ่ในการลงในคลื่น5ตรงนี้ครับคลื่น5ตรงนี้ที่เราเคยวิเคราะห์กันเพื่อนดูนะครับ ยังมองเหมือนเดิมอยู่นะเพราะว่ายังไม่มีการเบรกขึ้นไปนะครับทะลุตัว ขาที่เป็นตัวขา2ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเบรกทะลุขึ้นไปเนี่ยเราต้องอาจจะต้องวิเคราะห์กันใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดวิเคราะห์ให้ดีนะไม่ควรจะต้องทะลุตรงนี้นะครับถ้าเกิดจะปรับตัวลงไปแบบฟอร์มตัวให้จบอะนะฮะคราวนี้การปรับตัวลงในครั้งนี้เนี่ยยังอยู่ในคลื่นที่น่าจะมีการปรับตัวลงไปใน target แถวประมาณ 14,000 ได้นะครับแล้วก็ต้องรอดูแถวๆนี้ว่าถ้าเกิดตัว price ราคาเนี่ยมีการยืนแบบ ไม่ได้มีการปรับตัวเบรกขึ้นไปแรงๆนะครับไม่ได้มีลักษณะของ engulfing ให้เห็นนะครับแล้วก็ออกข้างเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณในการปรับตัวลงต่อได้นะครับเพราะว่า curve 3ตรงนี้จะเป็น curve ที่มีความยาวมากที่สุดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความชันของมันเนี่ยจะค่อนข้างชันเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนก็อาจจะใช้ลักษณะของ MA นะครับมาร่วมในการประกอบการเทรดได้นะครับตรงนี้เราอาจจะใช้ในฝั่งของ CDC ก็ได้นะครับลองเปิดดูซิว่า CDC ยังเป็นยังไงตอนนี้ยังเป็นลักษณะของโซนสีแดงอยู่นะครับถ้าดูจากตัว CDC นะถ้าคนที่เทรดอยู่ตอนนี้ก็อาจจะต้องเปิด short อยู่นะครับแล้วถ้าเกิดเราดูในภาพที่มันสั้นๆเล็กๆลงไปเนี่ยก็ยังมีสัญญาณแดงอยู่เหมือนกันนะครับจากที่ดูคราวนี้ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเรายังมองเหมือนเดิมนะว่าอาจจะมีการปรับตัวลงนะไปในโซนแถวประมาณหมื่นกลางๆได้เดี๋ยวเราลองตีกรอบไว้ก็ได้นะครับจะได้ไม่ลืม เรา target เนาะที่เรามองไว้แถวประมาณ 14,000 จนถึง 12,000 อะ โซนประมาณนี้นะครับซึ่งการจบ bottom ในรอบนี้จะเป็น bottom ที่น่าสนใจมากๆเนาะเพราะว่าลงมาในโซนที่เป็น RSI ค่อนข้างลึกแล้วด้วยนะในภาพมันนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Fibonacci Retracement นะครับที่ก่อนหน้านี้เราตีให้เพื่อนดูหลายครั้งมากๆนะครับว่ามันลงมาในโซนที่ ต่ำมากๆแล้วนะครับในโซนที่น่าสะสมแล้วแถวนี้นะครับประมาณหมื่นกลางๆนะครับก็ลองดูกันนะครับอันนี้ในภาพของคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin นะในตลาดตัวหลักๆเนี่ยอย่าง Bitcoin เนี่ยก็จะอยู่ใน มุมมองประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ในภาพตัวเล็กๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เฟดเนี่ยออกมาพูดนะก็ทำให้ในฝั่ง ETH เนี่ยมัน drop มาเหมือนกันนะครับ ETH เนี่ยเดี๋ยวเราเจาะลึกกันว่า ETH อ่ะมันมีมุมมองไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับจากที่เราดูเนี่ยภาพไกลๆนะ ETH ดูภาพมันก่อน ขยายซูมเอามานะครับ ซูมเอามาเนี่ยตอนนี้ ETH มันจะเป็นลักษณะของการขึ้นไป1นะครับ drop ลงมานะครับ corrective ตรงนี้เป็น curve 2แล้วก็กำลังขึ้น3ไปแล้วนะครับแล้วก็จบ5ไปแล้ว ตอนนี้ เรากำลังอยู่ในคลื่นขาลงนะครับหรือว่า corrective นั่นเองนะครับซึ่ง corrective เนี่ยถ้าเรา วาดตัว ลักษณะการลงให้เพื่อนดูนะครับจะได้เห็นภาพนะว่า corrective เนี่ยเวลามันลงเนี่ยมันจะลงมาในลักษณะของรหัส535ซึ่งรหัสของคลื่นรวมของเขาเนี่ยก็คือ3นั่นเองก็จะมี3ขานะครับก็คือลงมาเป็น5แรกนะครับ corrective ขึ้นไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ลงมาต่อนะครับ ซึ่งตัวความยาวของมันเนี่ยในคลื่น A ตรงนี้นะครับ A กับคลื่น C ที่ลงไป C ตรงนี้มันจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะ collapse กันนิดหน่อยหรือว่า ในบางลักษณะของคลื่นเนี่ยจะมีความยาวเกิดขึ้นใน curve C มากกว่าหน่อยนะครับทางนี้นั้นเนี่ยอันนี้รูปทรงมันจะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว ETH หรือ Ethereum เนี่ยมีการปรับฐานเป็นลักษณะของ A ขึ้น B นะครับ แล้วก็ลงมา C อยู่ตรงนี้ น่าจะจบไปแล้วนะ ดูจากการคาดการณ์ว่าน่าจะจบไปละ เพราะว่าขามันดูค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนับกันดูนะครับว่ามันครบหรือเปล่านะครับ ในภาพ week นะ ลองดูภาพ week ขยับเข้ามา ซูมเอามานะครับ ตรงนี้ถ้าเรา forecast นะว่าตรงนี้คือจบขึ้น 5 ไปแล้วนะครับ ลักษณะการลงในรอบนี้ ถ้าเราลองไปนับในภาพ day เนี่ย มันจะน่าจะได้3 5 ขาพอดีนะครับในการลงนะครับ แล้วก็มีการ corrective ขึ้นไปในคลื่น B นะครับ ตรงนี้ถ้าเห็นได้ชัดเลยนะ zoom in เข้าไปในภาพ day แล้วกัน ในภาพ day เนี่ย ขยับมาเนาะ ตอนนี้มันขึ้นตรงนี้ มันจะขึ้น 3 ขานะฮะ ก็คือ แป๊บนึงนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ 1 ขาลงมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้จบเป็นคลื่น B นะครับ อันนี้คือ curve B ค่อนข้างครบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นคลื่นปรับตรงนี้ที่ค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับ ตรงนี้คลื่นย่อยๆนะ ตรงนี้ก็คือ ลงมา 1 ขึ้น 2 นะครับ แล้วก็ 3 ยาวๆนะครับ น่าจะ corrective ตรงนี้ 4 แล้วก็ลง 5 ตรงนี้นะครับ น่าจะครบนะฮะ ขยับดูตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นคลื่นรหัส 5 เหมือนกันนะครับ ตรงนี้น่าจะมี 1 2 ย่ออย่างนี้เนาะ แล้วก็ 3 ยาวๆ แล้วก็มีการ sideway เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้แถวๆนี้ 4 แล้วก็ลง 5 นะครับ อันนี้น่าจะครบนะครับ ครบ 5 ขาพอดีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอครบเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเรา forecast หรือว่าคาดการณ์ไว้เนี่ย น่าจะจบลักษณะของคลื่น wave 2 ใหญ่ๆไปละนะครับ ใหญ่ๆที่เราซูมเอาในภาพมันเนี่ย ลองดูไกลๆดิ ตรงนี้น่าจะจบ 2 ไปละ ดังนั้นเนี่ยพอจบ 2 เสร็จปุ๊บ มันจะเกิดอะไรใหม่ เกิดเป็น 1 2 ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง 1 2 ใหม่อีกรอบเนี่ย ก็ต้องดูกันว่าแถวๆนี้ เรามองว่ามันน่าจะเป็น 1 นะครับ ซึ่ง 1 เนี่ยมันจะต้องมีอะไร มีการปรับขึ้นมา 1 2 ขึ้น 3 นะครับ 4 เห็นไหม4 ไม่ collapse หัว 1 ดังนั้นก็โอเค 4 ขึ้น 5 นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้น 5 ไปละ ดังนั้นเนี่ย การปรับลงมาในรอบนี้มันก็ต้องลงมาเป็น sharp นะ เป็นซิกแซกลงมานะครับ ก็คือลงมาเป็นขึ้น 5 corrective เป็น 3 แล้วก็ลง 5 อีกที แถวๆนี้น่าจะเป็นลักษณะของ bottom ของ ETH ได้ละ ถ้าเกิดสมมุติมันจะมีการปรับตัวขึ้นเป็น curve 3 ต่อนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราลองใช้ Fibo วัดดูซิว่ามัน make sense ไหม ใช้ Fibo วัดดูนะครับ ตรงนี้ลงมาแถวประมาณ 0.618 นะครับ ถ้าดีเนี่ยเข้าที่เลยอาจจะอยู่แถวประมาณ 0.786 แถวๆนี้นะครับ ลอง zoom in ไปในภาพ 4 ชั่วโมงดูซิว่ามันมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับเราผมลบตรงนี้ออกก่อนจะได้ไม่ลบนะฮะ ในฝั่งของ 4 ชั่วโมงเนี่ยมีสัญญาณ divergence ให้เห็นใช่ไหมครับ ชัดเจนเลยนะ นี่ เราลองดูนะครับ ราคาทำ new low เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว RSI ไม่ทำ low นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณ divergence 1 อัน ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากนี้ต้องมีการดีดกลับของราคาแรงๆให้เห็นนะครับ ถ้าดีดกลับแรงๆเนี่ยก็ตรงนี้น่าจะเป็น bottom ของตัว ETH ได้แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูกันว่าแท่งถัดไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย ต้องมีการดีดกลับขึ้นมาแรงๆเนาะเหนือประมาณ 1,300 นะครับ ลองดูภาพเล็กๆดูก่อนว่ามันเริ่มมีแรงไหม ภาพเล็กๆเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยมีแรงขึ้นมาเป็นลักษณะ engulfing ให้เราเห็นใช่ปะภาพ 15 นาทีนะครับ ก็ดูเหมือนจะยืนได้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่โดนเทขายนะครับ ไม่โดนเทขายเนาะ ถ้าโดนเทขายเนี่ยอาจจะไหลลงต่อ เพราะว่าในภาพ day เนี่ยมันยังไม่มีสัญญาณ divergence ให้เราเห็นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะคุมภาพเล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาพของ ETH เนี่ยก่อนที่มันจะปรับตัวลงอ่ะมันมีสัญญาณให้เราเห็นนะ แล้วผมก็เคย พูดถึงสัญญาณตัวนี้ให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะครับว่า ETH เนี่ยมีสัญญาณ divergence ให้เราเห็นเห็นไหมราคาทำ new high นะครับ แต่ RSI ไม่ทำถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอภาพมันมี divergence ให้เห็น ภาพ day ภาพ week เนี่ยมันก็จะขึ้นได้เบาลงละ เพราะว่ามันน่ะมันไม่ไหวแล้ว แล้วก็พอมีลักษณะของ engulfing ให้เห็นตรงนี้เกิดขึ้นอีกแท่งหนึ่งก็ค่อนข้าง confirm แล้วว่าตรงนี้จะปรับตัวลงแล้วนะครับ ก็ค่อยๆไหลลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในภาพมันเนี่ยยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานับจากคลื่น Elliott Wave เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะลงมาเข้าที่ละ หรือว่าอาจจะมีขาหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดมันเบรกแถวๆนี้ภาพ day ลงมานะครับในจุด low ที่เราได้มีการวางไว้ ว่ามันน่าจะเป็น curve 2จบแล้วอะแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย ถ้าเบรกแถวนี้ลงมาเนี่ย เราอาจจะต้องมานับคลื่นใหม่ ว่าเฮ้ยตรงนี้มันคือคลื่นอะไรวะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ต้องมารอดูกัน แต่ทั้งนี้ เราอาจจะมองเป็นกรณีแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจะเล่นในฝั่ง long นะครับ ในฝั่ง ADA มาดูกันบ้าง เอาคอยตัวอื่นนะ ว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงหลังจากที่เฟดเนี่ยมีนโยบายออกมานะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็มีการปรับตัวลงมานานแล้วแหละ ADA นะครับ ถ้าดูจากคลื่นเนี่ย ADA เนี่ยมันมีการทำ low ไปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยพอมันเกิด low ขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องนับคลื่นใหม่นะครับ ก็เลยนับได้เป็น 1 2 นะขึ้นมา 3 นี้ แล้วก็มีการ corrective ลงมาแล้วก็ขึ้น 4ลงมา 4 ขึ้น 5 นะครับ ดูในภาพ week จะเห็นชัดกว่านะครับ ในภาพ week zoom out มา zoom out มานะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็ลงมาเป็น A ขึ้น B ลง C น่าจะจบแล้วนะแถวๆนี้ ถ้าวัดจาก Fibo นะครับ วัดจาก Fibo ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ วัดจาก Fibo ดู 3.1 ใช่ไหมยอดเขาอะนะครับ ก็ลงมาเกือบจะถึงเข้าที่แล้วเนาะแถวๆ 0.887 ก็แถวๆโซนนี้เป็นโซนสะสมนะของฝั่ง ตัว ADA ดูในภาพ Day มีสัญญาณการกลับตัวให้เห็นไหม ยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้ามันปรับลงแบบนี้มันอาจจะมีขาหนึ่งนะที่ลงแบบ เคลียร์อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ จบแถวๆประมาณ 0.2 หรือว่า 0.3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ต้องมานับขึ้นย่อยอีกทีหนึ่งแต่มันดูเหมือนจะเข้าที่ละสำหรับ ADA นะครับ ในฝั่ง SAND นะครับ SAND จะเป็นเหรียญ Metaverse นะ อีก1เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในภาพไกลๆเนี่ย SAND ค่อนข้างเกิดมาช้ากว่าเหรียญอื่นนะ ก็ขึ้นมาเป็น 1 2 เหมือนกัน แล้วก็ 3 นะ ถ้าเราดูนะครับ 3 อยู่นี่ แล้วก็ 4 ขึ้น 5 ไปละนะครับ ทั้งนี้เนี่ยทำไมเราถึง วิเคราะห์ได้ว่ามันน่าจะจบแถวๆนี้นะครับ เราดูในภาพ week หน่อย ในภาพ week เนี่ยเราซูมเอามานะครับ ตรงนี้ โดยปกติแล้วอะถ้าเกิดสมมุติตรงนี้มันเป็น curve ที่เป็น curve ปรับลงมาเนี่ย ปรับลงมาเป็น curve สมมติเรามองนี้เป็น curve 3ใช่ไหมแล้วปรับลงมาเนี่ยเป็น curve 4เนี่ย มันจะต้องไม่ควร collapse แถวๆนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย SAND มันมองได้2แบบนะครับ คือมองเป็นลักษณะของ 1 จบไปแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้เป็น curve 3 ใหญ่ก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่ collapse แถวๆนี้นะครับ ถ้ามัน collapse เนาะ เราลองไปดูในภาพ day หน่อยสิว่ามัน collapse ไหม ภาพ day ดูเหมือนจะ collapse ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้ เข้ามาดูเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเทรดแต่เหรียญใหญ่ๆนะครับ ก็มี BTC แล้วก็ ETH นะครับเราซูมเอามาดูซิ ดูเหมือนจะ collapse ไปละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การคาดการณ์ว่าแถวๆนี้ น่าจะเป็น 5 เนี่ยจบไปละ น่าจะถูกต้องนะครับ แล้วก็การปรับตัวลงมาแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของ combination หรือเปล่า หรือว่าเป็นลักษณะของ double zigzag หรือเปล่านะครับ ที่เรามองไว้คร่าวๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดมันจะจบเนี่ย มันน่าจะจบแถวประมาณลงไปนิดนึง เพื่อที่ทำขา divergence ให้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆก็มี divergence ให้เห็นแล้วแหละนะครับ divergence ให้เห็นละเนี่ย ราคามีการปรับตัวลงเห็นไหมครับ แล้วก็ RSI เนี่ย มีการปรับตัว ไม่ลงตามเห็นไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามีการฉีกลงมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ถ้าคนที่เทรด divergence เนี่ย ถ้ามัน divergence ตรงนี้มันพังทลายก็คือ RSI มันทำ low นะครับ อันนี้ก็ต้องมานับกันใหม่นะครับว่า จะเป็นลักษณะของกราฟประมาณไหนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเทรดตามเงื่อนไขอะไรก็ต้องดูตามเงื่อนไขนั้นด้วยนะ เวลาทำการ stop loss หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้มีอันนึงเนาะที่อยากจะมาพูดคุยกันคือทางฝั่ง XRP นะครับ เพราะผมมองว่ามันน่าจะจบลักษณะของ curve 2 คล้ายๆกับETH ไปละนะครับ จากที่ดูเนี่ยมันขึ้น1นะลงมา2นะครับ ลึกๆเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น1อีกทีนึงลงมา2เพื่อย้ำฐานที่จะเบรกต่อ แล้วก็ภาพมันเนี่ยมีลักษณะของตัว Engulfing ให้เห็นด้วยนะครับในเดือนนี้นะถ้าราคายังปิดแถวๆนี้นะครับอีก8วันนะครับต้องรอดูนะครับในภาพ day เนี่ยถ้าเรามองแบบซูมเอามานะ มันลงไปเข้าที่แล้วหรือยังนะครับตรงนี้เราลองวัดกันดูก็ได้นะครับลองเปิดเป็น week ดีกว่าจะได้วัดง่ายกว่า นะครับ เนี่ยเราลองวัดกันดูว่า Fibo ตรงนี้ เฮ้ยมันลงมา เข้าที่หรือยังนะครับแล้วมันมีสัญญาณการกลับตัวอะไรให้เราเห็นบ้างนะครับ ยอดของเขารอบก่อนหน้านี้คือ 1.9 นะครับตอนนี้ลงมาที่ 0.3 นะรู้สึกว่าจะ bottom ที่สุดแต่คราวนี้ ในตัวของ RSI เนี่ยมันเหมือนจะทำ divergence แต่มันยังไม่ทำเห็นไหมเพราะราคามันจ่อแต่มันไม่ทำ new low นะครับอันนี้หมายความว่าการกลับตัวรอบนี้อาจจะมีแรงไม่มากนักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมีการเบรกนะแถวๆประมาณ horizontal ตรงนี้ เกิดขึ้นใน week นี้นะที่จบนี้นะก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งนะที่ confirm ว่าน่าจะกลับตัวได้นะครับเพราะว่า RSI ก็ฉีกขึ้นแล้วนะครับในภาพ day เนี่ย ดูซิว่าเป็นยังไง ในภาพ day เมื่อวานเนี่ยมีเรื่องของเฟดเกิดขึ้นใช่ไหมก็โดนเทลงมาถล่มมานิดนึงแต่ตัว RSI ก็ยังฉีกอยู่นะครับในภาพ day นะครับแล้วก็มีการเบรกของตัว price ราคาขึ้นมาละนะครับทางนี้น่าจะยืนได้นะในฝั่งของตัว XRP เป็นการย่ำ2นะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขึ้น3นะครับทางนี้เนี่ยเราลองตี target ตัว Fibonacci target ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับตีจาก bottom ตรงนี้ที่เป็นคลื่นเล็กของมันเนาะแล้วก็ตีที่ตูดตรงนี้นะครับ target เนี่ย จะไปแตะใกล้ๆประมาณ high เก่าเขาพอดีเลยนะในคลื่น3ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นไป นะครับก็จะเป็นลักษณะของแบบการปรับตัวแบบนี้ นะครับถ้าเราดูจากตัว Elliott Wave นะที่เป็น Impulse นะเพราะว่าคลื่นมันเป็นลักษณะของขาขึ้นอยู่นะครับ Impulse Wave นะขึ้น1นะครับลง2นะ ไปที่3 target เมื่อกี้ของเรานะครับอาจจะมีการ sideway เกิดขึ้นนะครับในคลื่น4เกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นไป5แบบนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีคลื่นเล็กๆใช่ไหม A B C ลงมานะครับอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ได้นะสำหรับ XRP ก็ลองไปวิเคราะห์กันดูได้นะครับแล้วสำหรับใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในตัวเพจของลองทุนก็ได้นะครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ และสรุปการวิเคราะห์ตลาดคริปโตเคอเรนซีในวันนี้นะครับก็มีบางตัวนะครับที่มีสัญญาณการกลับตัวก่อนแล้วนะและบางตัวเนี่ยดูเหมือนจะยังลงไม่ครบขานะครับในตัวขา Impulse ขาลงนะในขา5เนี่ยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเพื่อนไหนนะครับที่มีการเทรดคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับก็สามารถลงไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้นะของตัว OKX นะครับก็จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ 30% เลยแล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ